إذا ليست كل مشكلة توجب أن تجعلها مشكلة كبيرة.
นะครับฉะนั้นไม่ใช่ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวแล้วเราจะต้องเป็นปัญหาที่ใหญ่ไปกว่านั้นนะครับ
نعم. حل من الحلول.
นะ
إذا تخاصمت مع الزوجة،
ฉะนั้นเชคบอกว่าวิธีแก้ปัญหาคือหากว่าเกิดปัญหาขึ้นระหว่างสามีกับภรรยานะครับ
هم هم لازم لا يسمعوا النساء، أنت فقط هنا رجال بس يسمعوا. نعم.
เชคบอกว่าความจริงถ้าเป็นผู้ชายได้ยินอย่างเดียวอย่าให้ผู้หญิงได้ยินนะครับ
ماذا تصنع؟
เราจะทำยังไงครับ
البس أحسن لباس
ให้ใส่เสื้อผ้าให้ดีที่สุด
وضع طيب
ใส่น้ำหอม
واخرج
แล้วก็ออกไปข้างนอก
نصف ساعة كل شيء ينتهي بإذن الله.
นะครับออกไปนอกบ้านสักครึ่งชั่วโมงอินชาอัลลอฮ์ทุกอย่างจะจบนะครับปัญหาที่เกิดขึ้น
تمام؟
โอเคไหมครับ
تمام. اشترى رجل فستان، فستان لباس للمرأة وأعطاه إياه،
นะ นะครับเราออกไปแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ๆสวยๆแล้วก็เอามาให้ภรรยาที่ บ้าน
قال هذا هدية.
บอกภรรยาบอกนี่ฉันเป็นของขวัญให้เธอนะ
قالت إيش هذا؟
นางก็จะบอกว่านี่อะไรเนี่ย
هذا لا يصلح،
นี่หาแต่ยา
ليس جميل،
อันนี้ไม่สวยนางจะบอกอันนี้ไม่สวย
أنت لا تعرف تشتري،
ภรรยาก็จะบอกว่าเธอนะไม่รู้หรอกว่าจะซื้อแบบไหนถึงจะสวย
ما عندك ذوق.
คุณไม่มีความไม่มีความเซา
نعم، يعني لا لا يعني إيش ما أعرف عادي،
ไอ้ คุณไม่เข้าใจหรอกว่าผู้หญิงเขาอยากได้ แบบไหน
لا تعرف تختار.
นะคุณเลือกไม่เป็นหรอกของผู้หญิงนะมันจะเป็นยังไงนะ
ماذا تصنع؟
แล้วเราจะทำยังไง ครับ
ممكن كف صح
บางที
أو طلاق.
บางคนก็จะเลิกครับสตรี
فقال لا،
นะครับเชคบอกว่า
أعرف أختار أحسن اختيار.
เราก็จะบอกว่าเราจะเลือกให้ดีที่สุดฉันรู้ว่าเลือกแบบไหนที่ดีที่สุด
قال قالت لماذا؟ كيف؟
นางก็จะถามว่ายังไงล่ะ
قال اخترت واحدة جميلة مثلك.
นางก็จะสามีก็จะบอกฉันจะเลือกให้ให้สวยเหมือนกับเธอนี่แหละ
قالت يقول هذا الزوج تلبس فستان وتقول جميل.
นางก็จะบอกว่าฉันจะใส่ชุดนี้แหละสวยที่สุดสำหรับฉันแล้วนะครับ
وقل لعبادي، يعني إن كنتم حقا عبادا لله، يقول التي هي أحسن، تتكلم بكلام جيد.
นะครับเชคบอกว่าหากว่าเราเป็นคนที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยเราจะต้องพูดในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
المهم قدر الله وعصيان كامل من الزوجة.
นะครับฉะนั้นที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่ภรรยานั้นดื้อต่อสามีโดยสิ้นเชิงคือดื้อมากๆ
ماذا تصنع؟
แล้วเราจะทำยังไงครับ
ها
ทำยังไง
متزوج ولا ها بسم الله،
อ่า แต่งงานหรือยังครับ
ماذا تصنع؟ عصيان كامل، لا تريد تصنع شيء.
หากว่า ภรรยา ไม่ทำอะไรเลยอยู่ในบ้านครับ
نعم، ماذا تصنع؟
เราจะทำยังไงครับ
ايش؟
อย่าคนต่อละ
هذا غير متزوج، هذا هذا ما يعرف النكاح.
เชคบอกว่าคนนี้ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยยังไม่ได้
لا، لا، يقول يتزوج ثانية، أيضا ثانية ستصنع نفس المشكلة. ماذا تصنع؟
เชค
تتزوج ثالثة نفس المشكلة، رابعة، ما في حل. لا، خطأ.
เต็ม
هذا كلهم لا يصلح أن يكونوا
เชคบอกว่าต่อให้เราต่อให้เราไปแต่งงานอีกก็จะเกิดปัญหาแบบนี้แหละเพราะเราไม่รู้วิธีแก้ปัญหานะครับอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ
أزواج، خطأ. ماذا يصنع؟
แล้วเราจะทำยังไงครับ
يعظها
เตือนนางนะครับ
وعظ.
นะครับอบรมนางนะครับ
كيف يعظها؟
เราจะอบรมนางยังไงครับ
يقول والله
บอกนางบอกว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์
أصنع بك وأصنع، ولا أحد يستطيع ها يحميك مني. و...
ฉันขอ สาบานต่อฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าไม่มีใครที่จะปกป้องและช่วยเหลือนางนอกจากฉัน
هذا وعظ؟ هذا ليس وعظ، هذا تهديد.
อันนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือการเตือนนางอันนี้เป็นการขู่นางนะครับ
يعظها بالقرآن، بالسنة،
เราเราจะต้องเตือนนางด้วยกับอัลกุรอานด้วยกับซุนนะห์นะครับ
يرسل لها رسالة مع قلب،
นะครับส่งรูปหัวใจ
مع وردة. نعم، هذا وعظ.
ส่ง ส่งรูปหัวใจส่งรูปดอกกุหลาบไปให้ภรรยาของเรา
أنت تريدها ترجع أو تنفر؟
เราอยากจะให้ภรรยากลับมาหาเราดีๆหรืออยากจะให้นางหนีไป
ترجع، إذا بالتي أحسن.
ฉะนั้นทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
تمام؟
ใช่ดีไหมครับ
إذا قالت خلاص يا زوجي تبت،
ทุก ขอลาส
أتوب، لا أعود،
นะครับพอเราทำเช่นนี้แล้วภรรยาก็จะบอกกับเราบอกว่าฉันขอกลับเนื้อกลับตัวแล้วฉันจะไม่ทำแบบนี้
إيش تصنع؟
เราจะทำยังไงครับ
إيش تصنع؟
ทำยังไงครับ
تقول لا، قلت أمس كذا، قلت أمس كذا، ورفعت صوتك وصنعت، لا توبة هكذا بالسهولة دي،
เราก็จะบอกว่าเมื่อวานคุณเพิ่งเสียงดังกับฉันเดี๋ยวมันไม่ใช่ง่ายแบบนี้เลยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
لا، خطأ هذا، هذا خطأ.
อันนี้ไม่ถูกนะครับอย่าพูดแบบ นั้น
إذا قالت الزوجة تبت لا أعود، تقول خلاص أغلقنا القضية.
นะครับหากว่าภรรยาพูดดีกับเราเมื่อไหร่
لماذا؟
ให้เราพูดกับนางบอกโอเคจบทุก อย่าง
لأن هذا الذي جاء في القرآن.
นะครับเพราะอะไรครับเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นในกุรอานนะครับ
ثم لو أنت كنت هكذا دائما هي تغلق القضية معك.
นะครับหากว่าเราทำเช่นนี้แล้วทุกอย่างก็จะจบลงนะครับ
أما تقول قلت أمس قلت، ما ننتهي.
แต่หากว่าเราพูดสาวความยาวยืดไปเรื่อยบอกเมื่อวานพูดอย่างนั้นเมื่อวานพูดแบบนี้มันก็ไม่จบง่ายๆนะครับ
طيب، وعظها وما اتعظت
นะครับ นะครับว่ามัน
بالكتاب والسنة، بالوردة، بالقلب، ما اتعظت.
นะครับ นะ นะครับหากว่าเราเตือนนางและพูดกับนางดีๆและใช้กุรอานใช้สุนนะตะรอซูลส่งรูปหัวใจส่งรูปดอกกุหลาบแล้วปรากฏว่านางยังเหมือนเดิม
ماذا يصنع؟
ทำยังไงล่ะคราวนี้ครับ
ها؟
ว่ามาครับทำยังไงดีครับ
طلاق. لا يوجد هذا عنده إلا طلاق، أعوذ بالله.
ตอ ลากตอลากไม่ได้นะครับ
طلاق آخر مرحلة،
ตอลากเนี่ยไปอยู่สุดท้ายเลยขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ
أقل. نعم.
นะครับ
ماذا يصنع؟
ทำยังไงครับพี่น้อง
نعم، يقول هجر.
นะครับเชคบอกว่ามีคนตอบบอกว่าให้เราแยกนอน
أنت متزوج؟ لا تعرف زواج.
لا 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 يعرف.
คนไม่รู้จักการแต่งงานนะครับ
ماذا يصنع؟
ทำยังไงดีพี่น้อง
يقول أذهب أنام في الفندق
มีคนบอกว่าให้ไปนอนที่โรงแรมซะ
أو عند صديقي،
หรือไปนอนกับเพื่อน
خطأ.
อันนี้ผิดนะครับ
أو أذهب إلى الصالة أنام،
หรือว่าจะไปนอนที่นอกนอกห้องนอนข้างนอกครับ
أو في المسجد،
หรือไปนอนที่มัสยิดซะ
خطأ هذا.
อันนี้ไม่ถูกนะครับ
لا،
ไม่ได้ครับ
الهجر
ครับ
يكون في اللسان أنه لا يكلمها يوم يومين، في الثالث يوم يقول السلام عليكم.
นะครับการที่จะการที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับนางนั้นจะต้องเป็นเพียงคำพูดเฉยๆคือไม่พูดกับนางวันหนึ่งสองวันแต่เมื่อถึงวันที่สามแล้วก็สลามุอะลัยกุมให้กล่าวสลามแก่นางนะครับ
ينام في السرير لكن يعطيها ظهره،
บางครั้ง
هذا الهجر.
ถ้านอนอยู่บนเตียงก็ให้หันไปอีกข้างหนึ่งอันนี้คือการฮะญัรคือการออกห่างจากนางนะครับ
قالت خلاص أتوب.
นางก็จะบอกว่าฉันกลับเนื้อกลับตัวแล้วฉันไม่ทำแบบ นี้ละ
ماذا نصنع؟
แล้วเราจะทำยังไงครับ
خلاص نغلق القضية،
คอลอสจบโอเคครับจบเรื่องทุกอย่าง
تمام، ما انتهت.
มันและมันยังไม่จบอีกแล้วครับ
ماذا نصنع؟
เราจะทำยังไงต่อครับ
ها؟
แล้วก็ล็อกอีก
ايش؟ أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا، يعني ممكن هكذا آخر مرة،
นามให้ทำเช่นนี้กับนางแล้วก็บอกว่านี่ครั้งสุดท้ายนะ
انتبهي.
ระวังให้ดีนะ
أما كف
แต่แรงๆ แบบนี้ไม่ได้
ضرب هذا لا، هذا
ไม่ได้ ทุบตีนางไม่ได้ครับ
مفهوم؟
เข้าใจไหมครับ
إشارة بس، إشارة إشارة،
นะ เพียงแค่ส่งสัญญาณเท่านั้นส่งสัญญาณนะนะ
مفهوم؟ نعم. طيب ما انتهت،
แล้วก็ยังไม่จบปัญหาในบ้านทำยังไงดีครับ
ماذا نصنع؟
เชคอับดุลกะรีมเชคอับดุลกะรีม
هذا نعم. ها؟
มันมารวานอ่า
ها طلاق، هذا على طول طلاق، خطأ.
ตอลักไม่ ได้
ماذا نصنع؟
ทำยังไงครับ
الآن لابد من تحكيم حكم.
ครับตอนนี้จะต้องมีการตัดสินแหละครับใช้
ماذا نصنع؟
หลักการของศาสนา
نبحث عن رجل قريب للزوج من أقرباء الزوج، ورجل
นะครับจะต้องไปหาคนที่ใกล้ชิดกับสามีสักคนหนึ่งนะครับ
ورجل يريد إصلاح،
แล้วก็คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่เขามีความปรารถนาอยากที่จะให้คนสองคนดีกัน
عنده خبرة.
เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะ
لكن تأتي برجل ليس عنده خبرة مثل هذا قال طلاق، لا هذا ما يصلح، حتى حكم ما يصلح.
แต่ แต่ปรากฏว่าไปหาผู้ชายสักคนที่เขาไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เช่นเช่นบังมารวานเขาก็จะบอกว่าตอลักอย่างเดียวเลยไม่ได้
وقريب للزوجة ذكر يريد إصلاح،
และไปหาผู้ชายสักคนหนึ่งจากฝั่งของผู้หญิงที่เขาอยากจะให้สองคนนี้คืนดีกัน
يجتمع هذا الرجل مع هذا الرجل يتناقشوا،
ให้ผู้ชายสองคนจากสองฝั่งทั้งสามีและภรรยาเขาปรึกษาหารือกันนะครับ
ايش المشكلة؟
แล้วปัญหาคืออะไรครับ
قال المشكلة هذا ما اشترى مروحة،
มัช
مروحة مروحة هذه
อายวะ
هذه لم يشتريها في البيت، زوجة طلبت سبب المشكلة هذه مروحة.
และพอเขาถามปัญหากันระหว่างคนที่ไกล่เกลี่ยสองคนเขาถามว่าสาเหตุเพราะอะไรเขาก็จะบอกว่าภรรยานะใช้ให้สามีไปซื้อพัดลมแต่สาสามีไม่ยอมไปซื้อให้แล้วอยากจะหย่าเพียงแค่เรื่องแค่นี้
طلاق؟ لا، قال أنا أشتري.
ไม่ได้คนที่สองคนที่มา ไกล่เกลี่ย
هما الاثنين قال نحن نشتري، ننهي القضية.
คนสองคนที่มา
هذا يريد إيش؟ إصلاح.
ครับคนสองคนที่มาไกล่เกลี่ยกันก็จะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะซื้อพัดลมให้เองจะได้จบปัญหาจะเป็นการไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้น
قالت زوجي لا يصلي.
หากว่าภรรยาบอกว่าสามีไม่ละหมาด
آه مشكلة، إما يصلي أو طلاق.
อันนี้มีสองอย่างไม่ละหมาดหรือไม่ก็ตอลากเลย
زوج يشرب مخدرات، يشرب خمر، إما يترك أو طلاق. نعم.
นะครับหรือว่าสามีกินสุรกินของมึนเมาหรือว่ากินของสิ่งยาเสพติดเนี่ยมีสองอย่างคือหยุดกินหรือไม่ก็ตอลาก
كبائر كبائر شرك، هذا إما ينتهي أو يطلق.
หรือปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะชิริกที่เป็นบาปใหญ่มากๆนะครับอันนี้มีสองอย่างคือหยุดทำหรือไม่ก็ตอลาก
أما لم يشتري، ما صنع، رفع صوته، لا ترفع صوتك، آخر مرة يتوب، خلاص أغلق قضية.
แต่ แต่ปัญหาถ้าหากมันปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาเพราะเสียงดังในบ้านหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆอันนี้จะต้องไกล่เกลี่ยก่อนนะครับ
مفهوم؟
เข้าใจไหมครับ
ما وجد حل.
หากว่าไม่มีวิธีแก้ปัญหา
كم الآن؟ كم؟ أربع طرق الآن، واحد، اثنين، الدرجة الأولى، الدرجة الثانية، الدرجة الثالثة، الدرجة، ما وصلنا إلى الطلاق.
เชฟบอกว่าถ้าหากว่าเราแก้ปัญหามาแล้วสี่ขั้นเนี่ยเวลาที่เกิดปัญหาในบ้านแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่ามันยังไม่จบอีก
الدرجة الخامسة
ขั้นที่ห้า
ينتظرها حتى تحيض
นะครับเรารอให้จนกระทั่งว่านางมีประจำเดือน
وتطهر،
แล้วนางก็หมดประจำเดือน
تبقى في بيتها،
ให้นางอยู่ในบ้านของนาง
يطلق طلقة واحدة
หย่านางครั้งเดียว
وينفق عليها، يبقيها في البيت، ما يخرجها من البيت.
หย่านางครั้งแรกแล้วก็ให้นางอยู่ในบ้านอย่าให้ออกไปแต่ว่าต้องให้นะฟะกอแก่นางในช่วงเวลานั้นครับ
مفهوم؟
เข้าใจไหมครับบังมารวาน
الشيطان يريد ماذا؟ الشيطان لا يفرح بشيء مثل ما يفرح بالطلاق. الشيطان
นะ
لا يفرح بشيء مثل ما يفرح بالطلاق.
ชัยฏอน
يأتيه أعوانه يأتوه،
นะ
وماذا صنعت؟ يقول صنعت كذا، شرب خمر، صنعت كذا، صنع كذا، صنع كذا. يأتي واحد يقول طلقت، يفرح الشيطان بالطلاق.
นะครับไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ชัยฏอนดีใจยิ่งไปกว่าการที่ทำให้คนสองคนตอลากชัยฏอนอาจจะไปทำให้คนคนหนึ่งทิ้งละหมาดคนคนหนึ่งกินสุราคนคนหนึ่งทำในสิ่งที่ไม่ดีมันก็ไม่ดีใจพี่น้องแต่เมื่อไหร่ที่ทำให้สามีภรรยาหย่ากันได้นะมันจะดีใจที่สุดแล้ว
لماذا الطلاق بيد الرجل؟
ทำไมการตอลากมันอยู่ในมือของผู้ชายครับ
لماذا؟
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอะไรครับ
ها؟
ว่ายังไงครับ
لأنه يتأنى.
เพราะผู้ชายเป็นคนที่มีความอดทนนะครับ
المرأة خلقت من ضلع أعوج هذا
นะนะเพราะสตรี นั้นถูกสร้างมาจากซี่โครงด้านซ้ายของผู้ชายและก็โค้งมีลักษณะที่โค้ง
ما عنده. هذا خلقت المرأة هكذا،
นะครับผู้ หญิง
الله خلقها هكذا،
อัลลอฮ์สร้างมาแบบนี้นะครับ
وأنت
และเราล่ะครับ
أنت كيف؟
เราเป็นยังไงครับ
هكذا. هاي يقول أنا هكذا،
นะ นะครับ
مرأة هكذا وأنا هكذا، تمام
ผู้ผู้ชายเนี่ยตรงแบบนี้แต่ผู้หญิงเนี่ยโค้งงอลักษณะของ นาง
هكذا يعني هذا رجل هذه مرأة.
นะครับแบบนี้ที่เชคทำแหละครับ
لو أردت أن تقيم مرأة هكذا تنكسر.
หากว่าเราอยากที่จะดัดภรรยาของเราให้ตรงเนี่ยหักครับพี่น้อง
ماذا تصنع؟
แล้วเราจะทำยังไงครับ
مرأة هكذا
ครับผู้หญิงเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
وأنت هكذا،
และเราก็ตรงแบบนี้ใช่ไหมครับ
لازم أنت تميل هكذا،
เราให้เราโค้งไปหาหน้า สักหน่อยมันก็จะไปด้วยกันได้
تمشي الأمور. فهمت؟ فهمت يا الشيخ؟
เข้าใจไหมครับ
استوصوا بالنساء خيرا.
ให้ทำในสิ่งที่ดี
طلاق.
กับภรรยานะครับตะลากไม่ได้นะครับ
إنا لله وإنا إليه راجعون.
อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนะครับ
مفهوم؟
เข้าใจไหมครับ
كذا؟ هذا نعم.
เอาละไป